พอดีพอดีเด้อ โอ้ คักบาดเนี่ย
ขออนุญาตเด้อ
อำลำ ขมอำลำ คักอยู่บาด ขมอำลำเลย ขั้นตอนสุดท้ายหอม ความนัวได้แล้วบ่ ความนัว
หอมเหมือนแล้วครับ เมียก็หอมก่อนนอน
บ่าวติ๊กว่า
แต่ว่าตอนนี้บ่มีเลย
ตอนนี้บ่มีเมีย แต่ว่าเมียก็หอมก่อนนอน หมอนข้างเฮ็ดลาบครับพี่น้องครับ บรรยากาศตอนแลงๆ ต่อเติมบ้านครับพี่น้อง มื้อนี้มืดจักหน่อยก็เลยกินค่ำๆ นี่ล่ะ แมงอยากหลายจักหน่อย ครับ บ่มีหยังกินพี่น้องมื้อนี้
โอ้ย
นี่ครับ มีส่ำนี้ล่ะ อาหารอย่างเดียววันนี้
โอ้ มาแน่นอน มาแน่นอน
อันใดล่ะ
สมาชิกบ่ทันครบ
ทางนั้นบ่าวติ๊กสมาชิกกันได้ครบ ถ้าบ่าวหำ อันนี้มันผู้หมวดหยังก่อนเนี่ย บ่รายงานตัวบ่เนี่ย ผู้หมวดหยังเนี่ย ฮะ
บ่ต้องขอน้ำดอก
ผู้หมวดว่าบ่รายงานตัวดอกกัน ผู้หมวดเพิ่นมาครับพี่น้อง มื้อนี้ผู้หมวดเพิ่นมาเลี้ยง เพิ่นเลี้ยงเนื้อโลหนึ่งครับ ถ้าบ่าวนี้อยู่ กินสี่คนครับพี่น้องครับ มากินนำกันเด้อพี่น้องครับ นี่แซ่บๆ นี่แซ่บๆ นี่ครับ ตอนนี้บ่าวติ๊กก็กำลังขะมักเขม้นในการเป็นกุ๊กอยู่ครับพี่น้องนี่ นี่ครับ เดี๋ยวมืดจักหน่อยครับพี่น้อง ชมหน้ากุ๊ก
กำลังแต่งผัก
กำลังแต่งผัก จัดผัก จะนี่เพิ่นหั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็อยู่กันสามคนครับพี่น้อง รอบ่าวหำอยู่ บ่าวนี้ นี่ครับ บ่าวนี้เพิ่นว่าจะมากินนำ ถ่าอยู่สี่คน พอดีบ่าวติ๊กเพิ่นไอ้กำลัง บ่าวติ๊กกำลังจัดการเรื่องผักนะครับ แต่ว่าเนื้อนี่หั่นเรียบร้อยครับพี่น้องครับ นี่ครับ เพิ่นผู้หมวดเพิ่นมาพักผ่อนพอดี เพิ่นก็เลยมาเลี้ยงครับ ผู้หมวดทางไอ้ เพิ่นนะครับพี่น้อง ทางไอ้ อยู่จังหวัดใดก็ประจำการอยู่จังหวัดใดก็ผู้หมวด นครพนมนะครับพี่น้อง อำเภอเมืองนครพนมเพิ่นว่า พอดีเพิ่นกลับมาเยี่ยมมายามบ้าน มาพักผ่อนเพิ่นก็เลยนี่ครับ มาเลี้ยง ผักนี่ก็นี่แหละครับ พอได้กินครับพี่น้อง เก็บเอานำไฮ่นำสวนนี่แหละ บ่ได้ซื้อดอก ผักกระได ใบบักนาว บักเขือ บักแตง ทางนี้บ่าวติ๊กว่าเบิ่งหน่วยงามๆ แนวซั่น ให้เพิ่นเบิ่งแต่หน่วยขี้ร้ายหลายซั่น <laughs> นี่ครับพี่น้อง ก็พอได้กินอยู่ครับ
หน่วยงามก็มี
หน่วยงามก็มีอยู่ครับพี่น้อง หน่วยงามแน่บ่งามแน่ก็ปะปนกันไปแหล้วครับ พอได้กิน ก็ดีกว่าซื้อกินครับพี่น้อง ปลอดสารพิษครับ ปลูกเองกินเองนะครับ เดี๋ยวรอบ่าวหำกันครับพี่น้อง บ่าวหำหรือว่าบ่าวนี้นะครับ บางคนก็เอิ้นบ่าวหำ บางคนก็ว่าบ่าวนี้นะครับ แล้วแต่แบบว่าเอิ้นกันแบบง่ายๆ ครับพี่น้องบ้านเฮา เดี๋ยวรอเพิ่นจักหน่อยค่อยจะกิน ค่อยจะคนลาบนะครับพี่น้อง ตอนนี้หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว ยังทันได้คนครับพี่น้อง รอเพิ่นก่อน เพิ่นว่าจะออกมาอยู่ เพิ่นยังทันได้แล้วธุระนะครับ นี่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ บรรยากาศตอนมืดๆ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา บ่าวติ๊กว่า นี่ครับพี่น้อง สองบ่าวนี่โสดเด้อนี่พี่น้องนี่ บ่าวโสดอันนี้ก็ผู้หมวดครับโสดนี่ คิดว่าไงกับผู้หมวดเนี่ย สิหาแม่บ้านมาอยู่น้ำไงบ่ บ่ อยู่ผู้เดียวอยู่ผู้เดียวสบายกว่า ยังบ่เพิ่นว่ายังได้ฮอดยามพี่น้องบ่แม่นบ่ดอกคันได้ฮอดยาม ยังคันได้พ้อคนที่ว่าใช่ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ยังบ่ถือคู่ของเพิ่น เบาตีเกือนยังได้ถือคู่ของเพิ่นก็อยู่แบบนี้ไปซะก่อนเพิ่นว่า นี่ครับ เบาติ๊กก็เป็นกุ๊กคือเก่าแหละครับพี่น้อง
บรรยากาศบ้าน
อันดับหนึ่ง number one
เอาเสือว่าใส่ว่านี่ครับเซฟติก ฮ้อนหลายเสือบ่ใส่เพิ่นว่า
ปลูกไปนะ
ถอดเสือเลยนี่
บัวครับ เชฟใหญ่ครับ
เบานี่หัวตะมาถ่าเซฟใหญ่ปุ่งว่าซั่นโอ้
อาจารย์ครับอาจารย์เชฟติ๊กครับ
อาจารย์เซฟติกเพิ่นว่าเซฟติก หั่นไว้เตรียมไว้เรียบร้อยแต่ว่า
ใช่อย่างเดียว
ให้อาจารย์เพิ่นมาปรุงเพิ่นว่า
บอกครับ นี่คืออาจารย์
ใส่หยังไป นี่ครับมาชมกันครับพี่น้องวิธีการปรุงลาบ
รับทั้งปีป่ะ
เอาหยังใส่นี่กระเทียม ใส่หอม
ครับ
นี่ครับกำลังเตรียมอ๋อของหลายค่ะหั่นหอม บ่เล็บเด้อ
วับ
บ่เล็บใส่น้ำเด้อ นี่ครับพี่น้องครับแล้วก็ได้กินแล้วครับบัดนี้มาครบแล้ว บัดเด้ผมว่ามันถ่าหยังถ่าหัวหน้าเซฟมาปรุงว่าท่านเพิ่นหั่นไว้ถ่าหัวหน้าเพิ่น
หัวหน้าเชฟครับ
ฮะเกลือมาบัด
เอาหยังเนี่ย เกลือบ่มีเด้เกลืออยู่พุ่นต้องย่างไปเอา
เสือว่าใช่ครับ
โลว่า คนละสูตรโลว่า สูตรบ่ใส่เกลือ
อันนี้เขาทันสมัยไปตามยุคครับ
เอา ลูกน้องมันว่าบ่ใส่เกลือแต่ลูกพี่สิใส่เกลือท่าน ย่างไปเอาก็ได้เด้อ
เอาใส่ปรุงมาเลย
ตอนนั้น
น้ำปลาก่อน
เอาปรุงแม่เอา
เอา ให้เชฟไงนะครับ
บ่ใส่อย่างนี้ใส่เราใส่เราบ่
ยังให้ได้ใส่หยัง
เอาเชฟเชฟครับ
ใส่ตัวเลยใส่ โอ้ย
น้ำซูบ่ครับ
รสใส่ได้หลายเลย
เบาๆเบาๆเด้อพริกเด้อเบาๆเด้อ เอ๊ะว่าท่านหน่อยก็หน่อยโพดท่าน
ไอ้ผงอยู่นี่ครับไอ้ผง
นี่ครับการ
เยอะดีนะ
ปรุงลาบกับประมาณนี้แหละครับอันนี้
ใช่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่าเนาะ
ใส่ได้หลายใส่ได้หลายเนี่ย
แป้งนัวแป้งนัว
ว่า
ครับใช่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายบ่ใส่บ่แซ่บเลย
<laughs>
นี่ครับพี่น้อง ข้าวคั่วนะครับพี่น้องนี่ข้าวคั่ว
ว่า
บักพริกแป้งนัวข้าวคั่ว ขาดยังอีก น้ำปลา
เบิ่ง นี่แหละครับอาจารย์เชฟติ๊ก
นี่ละเป็นตาแซ่บหลาย
เข้มแพ้หรอ
นี่ครับพี่น้อง
จับเลยนี่
ขั้นตอนการปรุงลาบครับพี่น้อง
น้องพรโอ้
ของดีคนอีสานเจ้าเอียงเอาของแท้บ่ นี่ครับ ดีครับดีของผม
ลืมครับ
ถ้ามาขมอีกก็มีดีแท้นะในขวดดีแท้
ดีแท้ครับ
เนี่ย
ฮะ
ใส่ดีแท้
ดีแท้นี่
ดีแท้
ไม่มันสิบ่ขมหมดเลย
มันได้ขม
จะใส่หลายเด้อผมแห้งนี่
โรเทลงกับจวบจ้า
ขออนุญาตครับ
เดี๋ยวชิมก่อน
ขออนุญาต
ไม่ขมเหรอ
ผมบ่
ขออนุญาต
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมพอดีพอดีเด้อ
พอ
โอ้คักบาดเนี่ย
พอดีเลย
ขออนุญาตเด้อซอย
มา
อำลำขมอำลำ
จาน
คักอยู่บ้านขมอำลำเลย
ตัว
ขั้นตอนสุดท้ายหอม ความนัวได้แล้วบ่ความนัว
หอมเหมือนแล้วครับเมียก็หอมก็นอนล่ะ
เบาติกว่า
แต่ว่าตอนนี้ผมมีหรือ
ตอนนี้บ่มีเมียแต่ว่าเมียก็หอมก่อนนอน
หอมหมอนข้างครับว่า
นี่หอมอะไรอยู่เยี่ยมมาก
มวนกลาง
เอาสิบังสิเดี๋ยว
เอาคือบ่ซิมรส คนแล้วก็ซิมเองเนาะ
เอา ผู้กองใส่ครับผู้กองยิ้ม
คนเองซิมเอง ผู้กองซิมดิอ๋อผู้กองซิมนั่นเอา
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
อ๋อคือเสียบรถบ่ได้ซิมไหม
แซ่บแล้ว
เอาซิมผู้กองซิม
แซ่บสุดเลย
ขาดเนี้ย
ขาดหยัง เอาผู้กองซิมเบิ่งเป็นเดียน่ะ ต้องเอาแบบแซ่บๆหลายคนดิ
เผ็ดบ่เผ็ดเอาใช่ไหมเนาะ
บ่เผ็ดก็ใส่อีกจักหน่อย
จางบ่
พริกดิบก็มีกินกับ
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วขาดแต่พริกกันบ่ เอาซั่นนะ
ได้แล้วครับบัดโอเคเลยบัด
ใส่พริกก็ได้แล้วเรียบร้อยแล้วโอเคแล้ว
เอาแทน
ตักกันตัวบาดเนี่ย ตักนี่เดี๋ยวถ้วย
บ่เห็น
เอาผักใส่นี่ก็ได้
เด้
เทลงเลยลูกทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่ง ลูกบอกจังน้อยเขาก็ตัก
เอาผมว่ามันบ่ถ่าย
สองฝั่งเลย
เอ๊ะกี่คนว่า
เอากระทาเนาะบ่ถางไหนเนาะว่าจะมากินน้ำกันกระทากันตัว
ผู้ที่ถ่ายคลิปกับที่ถ่ายอยู่
ขาอยู่
เอา
ผู้ที่กินกับกินอยู่
ไปจงโลเมาว่ะ
ตัวตัวก็แสดงเนาะมาเถอะ
ทำไมทุบมันล่ะ
โอ้ซุปหน่อไม้โอ้ไปอู
แช่เย็นไว้นั่น
โอ้มันได้หน่อไม้มาพร้อมเอาไปซุปไว้ของมักเลยเนี่ยซุปหน่อไม้เนี่ย
บักแตงเอาน้ำตาลอีกน้อยนึงพอดีขันมากหวาน
เอียงบักแตง
บักแตงปลูกเองนิดเนี่ย
เอาบักแตงกับปลูกเองไหมอีกแล้ว โซจังหน่อยเนี่ยโซจังหน่อยเนี่ย โซจังหน่อยเนี่ย
แมนครับแมนแมนปลูกเอง
คนงามๆพี่น้องมาไหมปลูกเองเงื่อนครับพี่น้องเบ้าหำว่าหวานบ่ล่ะ หวานบ่ล้างเลย
หวาน
ล้างแล้วก็กินรสบ่ล้างก็กินรสตัวมาปั่นนี่ดอก
ต้องล้างครับมันล้างบ่ได้ ทานเบิดหรอกเอา
พูดนะ ผัก
เอาบัตร
บักแข้งมันโอ้เต็มถุง
ระยะครับ
นี่ครับพี่น้องมะเขือพวงมะแข้งครับเต็มถุง
อันนี้ประหยัดน้ำมัน
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มากินของกันครับพี่น้องครับตอนแรงๆ พอดีผู้หมวดเพิ่นมาเยี่ยมบ้านครับพี่น้องเพิ่น ซื้อเนื้อมาโลนึงมากินน้ำกัน4 คนมื้อนี่
เพลงกับบ่ได้ฟัง
เบาซ้ายกับว่านี่เพิ่นว่าเบาซ้ายกับบ่ว่างเบาซ้าย ส่วนเบาซ้ายมากับบ่มาเขาฮ้อนๆเบาติ๊กยังเบาติ๊ก
เอาที่กันปุ้ยเฮือนล่ะครับ
เว้ยคือกันแล้ว
โจเฮือนครับ
ป่วย
อ๋อคือบอกออกมาพี่ก็ได้ออกมาทางพี่ก็ได้เนี่ย
เอาอย่าง
ได้ครับ
ถอยออกจังหน่อยนี่เมีย
เอาไว้เลยจ้ะ
บ่ยืดถึงอยู่ไว้นี่ เบาติ๊กเพิ่นเดียวซ่อนสดเอาดอกเพิ่นมักซ่อน
เอา
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไว้นี่ก้อนแก้วน้ำ
เป็นไง
เอาซ่อนให้เพิ่นเลยเบาติ๊กน่ะ เพิ่นมักซ่อนพี่น้อง
เอาบัด
แซ่บๆครับพี่น้องครับมากินน้ำกันครับ
มันเข่าเล็กน้อยเนาะ
กินของกันครับพี่น้อง มาจังน้อยดูเป็นไดแซ่บบ่เป็ดเป็นตาแซ่บเนี่ย
เขาบ่มีก็กินบ่บ่นี่
บ่แซ่บแล้วกินได้ดอก
กินในดอกบ่แซ่บเนาะปั้นเขาใส่น้ำครับ
เสร็จแล้วมา
เออ เอาคือบ่หันหน้ามาให้พี่น้องเบิ่งน้ำแน่น่ะ จุ
ครับครับ
เมื่อเกี่ยวเบาเขาหา
มืดจังหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อ
เอาไว้
นี่ครับ จุครับพี่น้องจุเนื้อเอิกบักเผาครับพี่น้องเอิกบักเผาครับแซ่บๆครับพี่น้องครับ
เข้าใจว่ามะพร้าวนี่ยัง
ขมแห้งครับพี่น้องขมแห้ง
อธิบาย
เอิกบักเผาหัว <laughs> บอกจริงว่าญาติพี่น้องบ่เข้าใจครับ
แตงปลูกเองคือหวานแต่ว่า
พัน
หวานบ่
ปลูกนี้ไปซื้อนี่นะ
เนื้อมันขม
ในขนาดนี้ไปซื้อได้เลย
ลิ้นฟ้ากับปลูกเอง
ลิ้นฟ้าครับแต่ว่าภาษาไทยบ่ฮู้บ่ให้บ่ฮู้ว่าเอิ้นว่าจังไดครับภาษาไทย บ้านเฮาก็จะเอิ้นบักลิ้นฟ้าครับลิ้นน้อยปลูกเองบ่
ปลูกเอง
เป็นไงครับ
เนี่ยพี่น้องมะเขือพวงแซ่บๆครับ
ผมบ่
ตัวนะตัวนะนี่มันหักตัว
ตัวแล้วเดี๋ยวงานเนี่ย
ชิมมึงด้วยนะ
ตัวไปแล้ว
ตัวแล้วครับได้
ไปกินไร
ครับมะเขือพวง
ผมใช้พริกใช้พริกสุดยอด
บ่ขมบ่ ลองเบิ่งครับพี่น้องครับ
ก้อยดังอีดีวะ
ใส่กับลาบเนาะมันเข้ากัน
เสียงหวานก็ดีป่ะ รู้จัก
นี่ครับพี่น้องครับ
โอ้ยวันนี้ไม่ได้แล้ว
คุยบุกลิ้นฟ้าครับ
นั่น
กินข้าวเสืออยู่
เฮ้ยกินอย่างเนี้ย กินมาก
ขมมันลำครับพี่น้อง
โอ้บ่หวานบ่อำลำเลย
ขมเนี่ยมันขมเนี่ย ใส่เกี๊ยวหน่อยครับ
ผมรวดอ่ะ ส่วนมากผมเป็นไร
โอ้ผมแพ้ตาย
ผมเบ็ดไร
บ่อำลำเด้อ
แมนอยู่ผู้ว่ามาขมแต่ผมว่าพอดีครับนี่
มาโถ
พอดีครับเนี่ยแซ่บ
ผมเป็นไรครับคือเรา
แต่ทางนั้นบ่มักกับว่าผม นี่ครับพี่น้องครับประมาณนี้แหละครับมากินของกันครับพี่น้องมาแซ่บๆครับ
เดี๋ยววะใส่หมานะ
เอาไปเอาตัวย่างไปเอาตัวย่างหมดนะ นี่ครับพี่น้อง
นะครับ
นี่พี่น้องมึงใกล้ๆเอกบาทกัน
มา
ก็กินบ่สุภาพหรือว่าจังใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้องครับ
ปวดแล้วปวดแล้ว ปวดตัวนี่
หรือว่าพี่ๆน้องๆผู้ใดบ่กินนะครับก็ขอโทษขออภัยครับผมนี่ครับแซ่บๆครับพี่น้อง
ไป
ครับ
อืม
เนื้อใหม่ๆสดๆครับ
ตามยัง
เฮ็ดจังไดกินก็แซ่บครับพี่น้องครับ
ที่จันทร์แล้วกันเจียว
แซ่บบ่หมวด
แซ่บแซ่บแซ่บ
พักพี่น้องครับแซ่บหลาย
ต้องกินเนี่ย
มันเฮาเนาะมันเฮากับแก่ข้าวหน่อย
คุยนั่นเนี่ย
น้ำเปล่าครับแก่ข้าว
นี่ครับพี่น้องติดใจอยู่ลิ้นฟ้าเนี่ยผมว่าผมอำล้ำดีดี
บ่บอกเด้อ
ครับต้องหันเอา
เอาเทลงดิ
โอ้ที่ลงคอเฉย
ใส่กับลาบ
โอ้ยจะมาหัวเถอะพี่เอ้ย
คุย เนื้อบักเผาจักหน่อยครับ
บ่มี
เอาแก้วหน่อยนี่เนี่ยเบาติ๊กเนี่ยครับพี่น้องแก้ว
โอ้แก
มัน
โอ้แก้วหน่อยจักหน่อยเบาติ๊กเฮ็ดนะครับพี่น้องครับ
ยากเลยครับ
คุยคำใหญ่ๆจักหน่อยครับพี่น้องครับมากินน้ำกันครับพี่น้องครับแซ่บๆโอ้เฮียเหรอครับพี่น้อง แห้งหน่อยอยู่เฮียจ่อยนะครับ แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องครับ
โอ้ยบอกไม่ให้
กิน
ทันพอดีมาเลยได้ไปอีก
ผมอำลำ
ได้ไปอีกเลย
ครับ หมึกพริกปลูกเองครับพี่น้องครับกับแก้ม
ต้องไปได้4 โมงกว่าโอ้ยมันแต่ทำนั่น สบายใจแล้ว
ครับพี่น้องครับเข้ากันไหล กินกันครับพี่น้องครับ
เป็นในว่าเจ้าแก่นคืออุ้ยเอาอุ้ยเอาบันเป็นไหนเนี่ย
เป็นไงบัน
โลเฮ็ดเป็นไหนเนี่ย
อยู่นวล
แก้วเบิดเลยเฮ็ดอีกด้วยเนี่ย เบิดแล้วเฮ็ดอีกเดียว
เป็นไงบัน
จังไหนบัด
เฮ็ดแก้วอีกเฮ็ดแก้วอีกเบาติ๊ก
ลืมแล้ว
เบาติ๊กลืมสูตรเฮ็ดแก้วแล้วบัดเนี่ย
ได้ไหม
โอ้ยแก้วเบิดพี่น้องเบาติ๊กลืมสูตรเฮ็ดแก้ว
หอมไหม
โอ้ยแก้วเบิดแล้ว
นวลลำลำบอน
แก้วหน่อย จังหน่อยครับพี่น้องจังหน่อย
นวล
โอ้เฮ็ดแก้วหน่อยเพราะว่าผมว่าเบาติ๊กนะครับคุยกับบักดินฟ้าผมอำลำพี่น้องครับ เดี๋ยวพริกจังหน่อยดู เข้ากันนี่ ครับน้อง
คุณเด้
พริกปลูกเองครับพี่น้อง
เออ
เขือกับมีเบาติ๊กปาดมาครับ ปลูกเองก็เก็บมาก็พอได้กินครับพี่น้อง บ่งามก็พอได้กิน
มาตรฐานเนี่ยไหนมันต้องปลูกเองครับ
หวานเนี่ย
หวานนี่ครับโอเค ปลอดสารครับ
อ๋อครับครับ
อ่อนๆหวานครับพี่น้อง เป็นไง
แซ่บจ้ะ
ทำมือพริก มาเยอะหน่วยดูพริกกลับดู เข้ากันแห้งครับพี่น้องครับแซ่บๆครับพี่น้องมากินกันครับพี่น้องครับ
เอาอย่างใหญ่ๆเนี่ย
โอ้ยนี่ละไงครับแก้วเนี่ยพี่
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
ปาดปุ่นตอนบักไงเด้
เนี่ย
มาสองตอนท่านสองตอนดู
เนี่ย
อันที่ว่าโผล่กลับอีกละ
บักครบเครื่องรถเลยนะ
แล้วว่าเป็นแบบเด้อ
เดี๋ยวที่ว่าโผล่กลับอีกแล้วครับพี่น้อง ผู้หมวดมันว่าเอายังไงครับยังไงได้ป่ะท่านสองตอน แก้วกระเบิดนะครับพี่น้องเบาติ๊กจะได้ไปเฮ็ดแก้วใหม่แล้วบัดนี้
ลาบ
เฮ็ดหน่อยหลาย ลืมสูตรว่าแซ่บบ่เนาะเฮ็ดแก้วใหม่บัดนี้
ลาบเดี๋ยวบัน
นะครับพี่น้องครับ
เนาะไอ้
กินกันครับพี่น้องครับ
เราบอก
เอาเดี๋ยวนี่ทั้งเนี้ยเอาเลยเอา
ครับนี่
เออ
แม่ไม่บอกครั้งปวดได้
เอา
น้องเนี้ยนะ
แก้วเบิดแล้วเฮ็ดไหมท่านเอาน้องอัน ดีแท้ใส่เลย
ครับ
แก้วเบิดแล้วครับพี่น้องให้เบาติ๊กเฮ็ดแก้วไหม นี่ครับลาบบัดนะพี่น้อง
ได้ พี่ขอบคุณครับ
ผมอำลำคือออกมาทางมีก่อนให้เบาติ๊กเฮ็ดแก้วกัน
โอ้ผู้ใดตัดผมมันจะรอดเหรอ
โอ้โห
ไม่ได้
แข้งเขาย่องแข้ง
ไม่ตัดผมให้
ฮะ
ไม่ตัดผมขึ้นบู
เบาสร้างตัดให้
ว่าไง
โอ้โห
ของผมไหมครับพี่น้องลืมบอก เบาสร้างมันตัดให้เบาสมพงษ์แต่ว่า ตามใจสร้างครับพี่น้อง
มาทันเลยวะ
ต้องตามใจสร้าง
นี่ละ บางนี่แหละตำใจช่างนี่
บ่แม่นว่าตามใจคนตัดด้วยครับพี่น้องตามใจสร้างครับเด็กสงได้ก็เอาบ่ไปหยังครับพี่น้อง
เบิ่งอยู่นะ
ตามใจสร้างรถนะครับเอาแบบ
แน่นอนแต่ว่า
เย็นสบายไปเลยนะครับพี่น้องครับ กาสำหรับคลิปนี้กับผมมีหยังหลายครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบา
แซ่บบ่ แซ่บบ่
ติ๊กก็จะเฮ็ดแก้วอีกบัดนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวจะขออนุญาตกินข้าวต่อครับพี่น้องบัดนี้
ปันนี้แหละ
กาขอบคุณหลายๆครับสำหรับผู้หมวดหนุ่ยนะครับ ผู้หมวดหนุ่ยหรือว่าผู้หมวดนิพนธ์นะครับพี่น้อง เพิ่นมาเลี้ยงมื้อนี้เพิ่นมาเลี้ยง เนื้อโลนึง แล้วก็เบาหำเบาติ๊กเดี๋ยวพี่น้องมากินน้ำกันมี4คนมื้อนี้ครับพี่น้องครับ กาสุดท้ายนี้นะครับน้อยโคกลางก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับและท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับ
ครับผม
คลิปหน้าพบกันไหมครับพี่ๆน้องครับก็จะขออนุญาตกินข้าวแล้วครับพี่ๆน้องครับ
ครับเชิญ
เบาหำกับคนลาบบักย่างแซ่บเลยครับพี่น้องครับเบาหำ
โอ้อาจารย์เนาะ
เบาติ๊กก็เฮ็ดแก้วแซ่บหลายแก้วได้เฮ็ดรอบสองพี่น้อง ได้เฮ็ดรอบสองแก้วเบิด